วันนี้เราจะมาเล่นรูบิกกัน วิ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  ไม่ หมุนไปเรื่อยๆน่าจะแก้ได้นะ
ร้อยหนึ่งติล่ะ
แก้ไงวะ ขอใหม่ โอเค อืม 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 อืม
ไม่ก็คือเป็นชุด ถามว่ามื้อนี้ก็อาจสิเป็นองค์นี้แม่นบ่ล่ะ
อืม อืมเอาใหม่ แมว นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
โอ้ สี่สิบบาทก็ถูกแล้ว
นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ย
ลอง
นี่เนี่ย
ชื่อเรามีกะเพราถุงละ
บ่แต่
นี่เนี่ย
สามสิบ
แต่เรา เราก็อยากให้พระเพิ่นคิดอย่างหนึ่งเนาะว่า
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
มันหลายเกินไป
นี่เนี่ย
ถามว่าหลายเกินไปก็
นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
อ๋อเพิ่นจะเอาไปหยังล่ะ
อ่า คือ คือจั่งฉัน คือจั่งตอนฉันที่ฉันบวชน่ะฉันไปเดิน
โดยเอารูบิกห้าคูณห้ามา
ประมาณสามสี่หลัง
จะทำรูปอะไรรู้ไหม
อยู่ อยู่เส้นทางทางนั้นเพิ่นก็สิมาท่าพร้อมนำนี่
เอารูบิกห้าคูณห้ามา
แก้วหนึ่งก็คือประมาณสามแก้วเราก็
ประเทศจะไทย รวมมาเนื้อ
ก็บ่ได้คิดว่าเราสิแบบอิ่มหรือเหลือหรือหยังนะแต่ว่า
ชาติไทย
เจตนาของเราในการบวชน่ะคือ
ตรงนี้ไม่มีสีเหลืองเหรอ
เราต้องการเฮ็ดจิตของ จิตของสงฆ์น่ะให้มันครบแม่นบ่ล่ะ ก็คือบิณฑบาต
อืม เฮ้ย
สวดมนต์ ทำวัตรจั่งซี้ เออ แล้วก็ไป อ่า เฮ็ดกิจที่เป็นเรื่องของอิหยังที่เราต้องเรียนรู้เนาะ
แบบ
เราก็อยากเฮ็ด โอ้ ได้ไปบอกหลวง อั่น พี่บัณฑิตว่าพี่บัณฑิตพาผมไปแหน่พะนะ เออ สองมื้อแรกก็เลยพาไป
อืม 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 ที ไอ อืม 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 กลายเป็นแบบนี้
จะดูเพิ่นก็ให้ พรอยู่
วิ่ง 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 เนี่ย นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ย
แกเก่งพูดพูดถึง
นี่เนี่ย
ถ้าเราไปสามารถต่อยอด
นี่เนี่ย รูบิกอย่างแก้ยากเลย
อิหยังค้าขายเลาได้ก็ดีเดะ
ตึ๊ด
เพิ่นว่าสิอาจารย์เรื่องการขาย
ตึ๊ด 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 ตึ๊ด
ปากก็ปากดีแน่ แบบนี้ มันบ่ดี
อืม
มันก็บ่ได้แคร์ผู้ใด
บ่เลาเลาเว้าถูกเดะคือผมจะไม่ขอชี้แจงนะครับว่าต่างคนต่างคิด แต่เขาเว้าเรื่องเจตนา
ตึ๊ด
บ่แพงเลยสี่สิบฉันไป
ตึ๊ด
อืม
ซื้อกับข้าวสองถุงก็หกสิบพู้นเด้อ เผลอเผลอห้าสิบก็มีซุมื้อ
ตึ๊ด ตึ๊ด
คิดง่ายง่ายว่าแกงสามสิบแม่นบ่ล่ะ
ตึ๊ด
ข้าวสิบบาทก็สี่สิบ
ตึ๊ด
อืม
ตึ๊ด
อ่าของหวานอีกยี่สิบ
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
อืม
ตึ๊ด
แม่นบ่ล่ะ
ตึ๊ด
น้ำอีกห้าบาทจั่งซี้
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
แล้วเขาก็อาจจะคิดค่าบริการนำแม่นบ่ล่ะ
มันถามว่าชุดละร้อยติ
ตึ๊ด
เออ ถ้าชุดละร้อยเราก็ยังว่า
ตึ๊ด
ถึงว่าแพงก็บ่แพง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ยังว่าสี่สิบบาทก็ก็ เออ ก็ถูกโพดแม่นบ่ล่ะ
ลองดูบิกเอ่อ ตึ๊ด รูบิกแบบไหนดีวะ สองจุดสอง
กินผัก
อืม อืม เออ อืม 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 ส ตึดเออ อืมแก้ได้ เออ ไหม แก้ไม่ได้ ฮะ ตึดตึดตึด ตึด ตึดตึด ตึด ตึด ตึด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  ตึดตึดตึด ตึด ตึด ตึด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  ให้บอทมันแก้ดูดิ เออ บอทแก้ได้ ตึด ลองแบบรูบิกยากๆดูก่อนทุกคน อืมอืม ผมจะให้บอทมันแก้ดูนะซึ่งผม จะทำเป็นแบบ จริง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  เราทำให้บอทแก้ดูดิ จริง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 เลยจริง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  จริงจริงให้บอทมันแก้ดูดิ จะให้บอทมันแก้ดู ว่ามันแก้ได้เปล่า นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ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  ลองให้บอทมันแก้ดูนะ ผมจะให้บอทมันแก้ แก้ อะ อะไร อะอะอะ อะอะ อะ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  อะ อะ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  อะอะอะ อะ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  เออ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 ไหนแกดูดิให้บอทอ่ะ อืมอืม นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยบอท อืมอืมให้บอทมันแก้ดู บอทแก้ดิ แก้ ใครแก้ก็มาคอมเมนต์หน่อย ผมใช้บอทแก้วผมอยากรู้ว่าบอทมันฉลาดเปล่า เฮ้ย โอเคบอทก็ฉลาดอยู่นะจะหมุนแบบ จะหมุนแบบเร็วๆ เออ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 หมุนแบบมั่วๆเอาเลยตึ๊ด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 ประมาณเนี้ย กดแบบไปเรื่อยๆคือแบบ เรื่อยๆมากเลยแก้รูบิก อืม แก้รูบิกไปเรื่อยๆกี่ทุ่มแล้วเนี่ย สามห้าแล้ว โอเคมาแก้ต่อ อืมอืมอืม อืม อืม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  อืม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  อืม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  โอ้โห นี่แน่กด ถ้าแก้รูบิกเสร็จผมบายนะ อืม นี่เลย